คุณ รู้หรือไม่ว่า การที่ คุณ ไม่มีความสุข ในตัวเอง ในงานที่คุณทำ ในชีวิต ที่คุณมีอยู่ เกิดจากอะไร เกิดจาก เป้าหมายของคุณ ยังไม่ชัดเจน คุณยังไม่ได้รับ เป้าหมายที่คุณต้องการ อย่างเช่น คุณ ตั้งเป้าหมายไว้ ใหญ่ๆ สมมุติว่า คุณอยากจะซื้อ รถหรูสักคัน อาจจะเป็นเบนซ์ แต่ คุณเวลาซื้อจริงๆ คุณกลับไปดู อะไร บี เอ็ม ดับเบิลยู ซึ่ง มันไม่ตรงกับใจคุณ เพราะเป้าหมายคุณ มันวางหมากตรงนั้นไว้แล้ว ฉะนั้น คุณก็จะไม่มีความสุข คุณก็จะยังโหยหา เพราะว่าไม่ได้สิ่งนั้นมา ฉะนั้นเราตั้งเป้าหมายไว้ เราต้องทำตามเป้าหมายของเรา เชื่อนะคะ เชื่อในตัวเอง เชื่อในหัวใจตัวเอง ถ้าหัวใจของคุณ บอกว่าสิ่งนี้ ที่ฉันอยากได้ ที่ฉันพอใจ ที่ฉันอยากมี คุณ จงทำตามหัวใจของคุณ ที่เรียกร้อง อย่าทรยศต่อหัวใจตัวเองเป็นอันขาด เพราะคุณจะไม่เติบโตไม่ได้ ถ้าเกิดคุณ ไม่มีความ